อาการนี้เป็นอาการของคาร์บูเรเตอร์นะครับ ใครเห็น อ่าใช่ ใครเห็นนะครับ เป็นของเครื่องเอาบอร์ด นะครับ ของเครื่องเอาบอร์ดสองจังหวะ อาการก็คือว่า ถ้าเรา เติมน้ำมันล่อล่อเข้าไปที่คาบูเนี่ยสตาร์ทติด แต่ว่าพอ วิ่งไปก็วิ่งได้ปกติครับ แต่พอพอจอดทิ้งไว้นานๆเนี่ย สตาร์ทไม่ติดต้องล่อน้ำมันอีกแล้ว นะครับ อาการก็คือ ช่องตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องที่เก็บน้ำมันก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย มันจะมีปั๊ม plunger นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเก็บน้ำมันที่อยู่ข้างในนะครับ เมื่อกี้รื้อมาดูแล้วล่ะ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ก็มีมีลูกลอยไอตัว needle needle valve นะครับ ซึ่งเป็นเข็มเล็กๆเนี่ยมีบิดไปนิดนึงก็ลองดัดๆเอาไว้ นะครับ <coughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ประกอบกลับไปคืนนะครับ ขั้นแรกคือเราจะต้องมาทำแล้วก็ล้างความสะอาด ขั้นต่อไปคือเราจะต้องมาทำการเขาเรียกว่า pop test นะครับ ก็คือ test การกักเก็บน้ำมันว่า needle valve เนี่ยยังสามารถกักเก็บน้ำมันได้ไหม ก็คือหลักการทำงานของมันก็คือว่า ตรงนี้นะครับก็จะมีสายน้ำมันเข้าสายน้ำมันเข้าจากตรงนี้นะครับ เราก็จำลองโดยการใช้ปั๊มลม นะครับ ปั๊มน้ำมันเข้าไป ปั๊มลมเข้าไปแทนน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะฉีดไอ้พวก เนี่ยครับ ตัว ดับเบิลยู สี่สิบ <coughs> นะครับ ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยเข้าไปไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีอากาศรั่วไหมนะครับ ถ้ามันมี อากาศรั่ว หรือว่ามันไม่สามารถกักเก็บน้ำมันได้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ศูนย์ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิบาร์ เนี่ยนะครับ ถ้ามันกักเก็บไม่ได้นะครับ สิบ วิเนี่ย ก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนเข็ม needle valve หรือไม่ก็ดัด อะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้เป็นการ test เรื่องเข็ม needle valve นะครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนไหมส่วน ตัวตัวเนี้ยนะครับ มันก็ย้วยแล้วล่ะ นะครับ ตัวนี้ก็ย้วยแล้วล่ะ ก็ไหนๆก็รื้อแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะให้ซื้ออะไรมาเปลี่ยนเลยนะครับ <coughs> ไปหาซื้ออะไรมาเปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการ อ่าเนี่ยผมปิดรูหมดละ ปิดรูไม่ให้อากาศออก อันนี้ก็คือสาย return นะครับแล้วเราก็จะโฮวัตถุประสงค์ก็คือว่าจะค้าง อ่าค้างไอ้เจ้าตัวน้ำมัน ตัวเนี้ยนะครับ ไว้ไว้ในนี้นะครับ ผมก็จะฉีดเอาไว้ นะครับ นะครับ <coughs> ฉีดเอาไว้ ถ้ามันรั่วมันก็จะเหมือนเหมือนเรา test test ลมยางเวลาที่เราปะยางครับ นะครับ มันก็จะต้องกักน้ำมันเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ปั๊มน้ำมันปั๊มฉีดตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับ ฉีดให้เต็มเลย น้ำมันหล่อลื่นนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มปั๊มลม ตอนนี้ข้างล่างมันว่างนะครับ มันก็เลย อย่างนี้เราก็ปั๊มนะครับ ผมก็ปั๊ม กดปั๊ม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 เนี่ยนะครับ ก็ดูว่ามันมีรั่วไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ผมปั๊มก่อน ขั้นแรกก็คือจะดูว่ามันแตกที่ที่เท่าไหร่ ต้องมือปิดไว้ก่อน เพราะว่าปุ๊บเขาเรียก pop test ก็คือมันจะดังปั๊บ เวลาที่ อาการที่มันโฮน้ำมันไว้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า มิลลิบาร์ นะครับ ที่จริงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็พอแล้วครับว่ามันโฮได้ไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับอาการก็คือว่าเห็นไหมครับก็ยัง ยังโฮได้นะครับเกินสิบวินาที ก็ถือว่าตัวนี้ไม่มีปัญหา ก็คงเปลี่ยนเฉพาะตัวตัวบนตัวเดียว นะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวบนตัวเดียว เดี๋ยวผมจะดูว่ามันป๊อปที่เท่าไหร่ ก็ปั๊มไปเรื่อยๆครับปั๊มไปเรื่อยๆจน จนมันปุ้งแตกออกมาคือมันโฮน้ำมันกดก็คือไอการที่มันโฮมันก็คือมีสปริงที่อยู่ข้างใต้กดเอาไว้ นะครับแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เลยเลย หนึ่งจุดห้า ไปนิดนึง นะครับมันก็จะแตกละ นี่ยังถือว่ากักเก็บน้ำมันไว้ดีนะครับ ก็คือว่าเอ๊ะแล้วมันมีผลอะไรในในในเรื่องเรื่องเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องใหม่ <coughs> ก็คือว่า เวลาที่น้ำมันนะครับถูกปั๊มเข้ามาที่ที่สายตัวนี้นะครับ ปั๊มเข้ามาโดย plunger เนี่ยนะครับที่มาจากกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะปั๊มน้ำมันเข้ามาไว้ในห้องห้องด้านนู้น นะครับจากห้องด้านนู้นก็จะผ่าน strainer หรือตัวกรองเนี่ยเข้ามาตัวนี้ตัวกรองอยู่ใต้นี้ นะครับแล้วก็จะไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นถังเก็บน้ำมันเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยู่อยู่ข้างใต้เนี่ย <coughs> นะครับก็คืออาการที่มันทำให้เวลาที่จอดนานๆแล้วสตาร์ทไม่ได้ก็คือไอ้ตัวนี้มันรั่วน้ำมันมันจะควรจะต้องค้างอยู่เนี่ยเพื่อที่จะลงนมหนูพวกนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันค้างไม่ไม่มีน้ำมันค้างเนี่ยมันก็ก็สตาร์ทไม่ติด นะครับเวลาที่เราปิดเครื่องไปนั้นน้ำมันมันควรจะค้างอยู่ในนี้ก็คือตัวนี้ วาล์วตัวเนี้ย needle valve ตัวเนี้ยมันควรจะโฮหรือว่ารักษากักเก็บน้ำมันไว้ในนี้เต็มเลยนะครับแล้วก็จะมีไอ้ไดแฟรมเนี่ยที่ทำหน้าที่คอยปิดเปิด ว่าเมื่อไหร่จะให้น้ำมันเข้ามาก็คือถ้าน้ำมันตรงนี้ยุบปุ๊บไดแฟรมมันก็ยุบลงมามันก็จะกดตัวเนี้ยมันก็จะเปิดให้ ให้น้ำมันจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาได้นะครับส่วนใหญ่อาการมันก็คือว่ามันกักน้ำมันไม่อยู่ นะครับมันก็เลยพอเราจอดนานๆปุ๊บน้ำมันมันก็ไหลกลับลงไปข้างล่างคืนมันก็เลยทำให้สตาร์ทไม่ติดก็ต้องล่อน้ำมันพอล่อน้ำมันปั๊มแข้งหมุนมันก็จะปั๊มน้ำมันขึ้นมาได้นี่คืออาการของการที่ ไม่สามารถ จอดทิ้งนานๆแล้วแล้วสตาร์ทไม่ติดต้องล่อน้ำมันนะครับก็จะดูที่ตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ดูไดอะแฟรมดูสปริงมันหย่อนยานเกินไปไหมบางทีไดอะแฟรมมันหย่อนมันก็จะเปิดตลอดอ่ามัน มันก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยปุ่มเนี้ยเปิดน้ำมันก็ถ้าไม่มีปั๊มเข้ามาน้ำมันมันก็จะไหลลงไปข้างล่างได้เหมือนกันก็ทำให้เกิดอาการที่สตาร์ทไม่ติดในช่วงช่วงต้นต้องล่อน้ำมันก่อน นะครับ